สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่การเรียนภาษาเกาหลีกับครูซันนะคะ วันนี้จะให้อีกสองคำค่ะ คำแรกก็คือคำว่า 나중에 กับอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า 이따가 โอเคสองคำนี้เนี่ยใช้กับอนาคตทั้งคู่เลยค่ะ แต่จะมีความหมายแตกต่างกันยังไงเอ่ยคำว่า 나중에 แปลให้ใกล้เคียงกับภาษาไทยก็คือคำว่าไว้วันหลังนะ กับอีกคำหนึ่ง 이따가 แปลภาษาไทยก็คือคล้ายๆกับคำว่า อีกสักครู่หรืออีกแป๊บหนึ่งทำนองนี้ โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นมาดูคำว่า 나중에 ก่อนค่ะคำว่าไว้วันหลังสำหรับภาษาไทย 나중에 เราใช้เมื่อไหร่คะไว้วันหลังเราใช้ในสถานการณ์ที่ เราไม่ทราบชัดเจนว่าเราจะทำเมื่อไหร่ เราบางหลายๆครั้งเราก็ใช้ในการผลัดไปก่อน ผลัดวันประกันพรุ่ง หรือว่าเราไม่ได้อยากทำหลายๆครั้งเราไม่ได้อยากทำแล้วเราก็ผัดไปก่อน แล้วเราก็พูดว่าไว้วันหลังทำนองนี้ อย่างเช่นสถานการณ์ว่า เพื่อนเราสมมติว่าเราทะเลาะกับเพื่อน แล้วเสร็จแล้วก็มีเพื่อนๆที่สนิทกับเราก็อยากจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เขาก็มาเซาะแซะถามเราว่าเกิดอะไรขึ้นเล่าสิเล่าสิในใจเราเราก็ไม่ได้อยากเล่าเท่าไหร่ เรายังขอคิดดูก่อน เรายังขอไตร่ตรองใคร่ครวญดูก่อนว่าใครผิดใครถูกเนาะเราก็ยังแบบรู้สึกว่ายังไม่อยากเล่าอ่ะ ในสถานการณ์แบบนี้เราก็อาจจะใช้คำว่า 나중에 ได้คือไว้วันหลังนะ ไว้วันหลังเล่าให้ฟัง 나중에 이야기해줄게 หรือจะสั้นกว่านั้นก็คือ 나중에 이야기할게 โอเคไหมคะ ก็คือไว้วันหลังฉันคุยให้ฟังนะ แบบนี้ใช้ได้ค่ะ หรือในแง่ของถ้าเราขอเงินเดือนขึ้นจากทาง사장님แล้วเราก็พูดคำว่า 사장님 월급 좀 올려주세요 ก็คือขอขึ้นเงินเดือนให้หน่อยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ 월급 좀 올려주세요 แล้วเสร็จแล้ว사장님ก็คิดไปคิดมาแล้วก็พูดคำว่า 나중에 แบบนี้ก็คือไว้วันหลังนะ ไว้ก่อนนะ ไว้ในอนาคตนะทำนองนี้ ซึ่งจะถามว่าเขาจะปฏิเสธเลยหรือเปล่า ก็ไม่เชิง เขาจะขึ้นเมื่อไหร่เราก็ไม่ทราบค่ะ เพราะว่ามันเป็นการบอกว่าวันหลังนะ ไว้วันหลังนะ หรือเราบอกกับแฟน โอ้우리 같이 운동하자 เราไปออกกำลังกายด้วยกันเถอะ แล้วก็พูดว่า 나중에 ก็คือเอาไว้วันหลังนะ แสดงว่าเขาอยากจะออกกำลังกายไหมคะ ในใจน่าจะในความรู้สึกก็คือเขาไม่ได้อยากค่ะ แต่ว่าเขาก็แค่ขี้เกียจอธิบาย แล้วเขาก็พูดปัดไปเลยว่าไว้วันหลังนะ 나중에 แบบนี้นะคะ ส่วนคำว่า 이따가 อีกสักแป๊บนึง อีกสักครู่นึง ส่วนใหญ่ก็คือจากสถานการณ์ที่ว่าเราจะทำนะ แต่ว่าตอนนี้เราติดอะไรบางอย่างอยู่ แล้วเดี๋ยวขออีกแป๊บนึง หลังจากที่เราเสร็จตรงนี้แล้วเราจะทำ 이따가 อย่างสมมติว่า เราป้อนข้าวลูกอยู่ แล้วเสร็จแล้ว อาจจะในสถานการณ์ที่แม่สามีมาพอดี แล้วเขาก็มาเห็นบ้านรกไปหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็อาจจะแบบพูดมาด้วยความแบบ คือก็ไม่ถึงกับบ่นเนาะแต่ก็อ๋อ야 좀 청소해 집 좀 청소해 คือเธอทำความสะอาดบ้านหน่อยนะ แล้วก็아 네 이따가 할게요 ก็คือเดี๋ยวอีกแป๊บนึงอีกสักครู่หนึ่งหลังจากที่เราเสร็จธุระตรงนี้ก่อน โอเคไหมคะ 이따가 제가 할게요 เดี๋ยวอีกแป๊บนึงเดี๋ยวหนูทำค่ะทำนองนี้ โอเคไหมคะ อันนี้ก็คือการใช้ 이따가 ซึ่งในความรู้สึกก็คือเป็นสิ่งที่เราจะทำนะคะ แต่ว่าแค่ขออีกแป๊บหนึ่ง ซึ่งจะถามว่ากินนานเท่าไหร่เราไม่มีการกำหนดค่ะ เพราะเหมือนอย่างคำว่าแป๊บหนึ่งสักครู่หนึ่งอาจจะแบบทันทีทันใด หลังจากนั้นอีกแป๊บหนึ่งก็ทำแล้ว หรืออีกสักเราขอให้เสร็จตรงนี้อาจจะเป็น1ชั่วโมง2ชั่วโมง อันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับการที่จะใช้ 이따가 ว่าจะต้องเป็นนานเท่าไหร่ โอเคไหมคะ เหมือนคำว่าอีกสักครู่หนึ่งอีกสักแป๊บหนึ่งค่ะ โอเคไหมคะ เราลองเลือกใช้ให้ถูกต้องตามสถานการณ์นะคะคำว่า 나중에 กับคำว่า 이따가 เราลองใช้ดูค่ะ ไว้ครั้งหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ กับการเรียนภาษาเกาหลีกับครูซันค่ะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ